เป็นเรื่องของขยะค่ะมีคนลักลอบเอาขยะมาทิ้งวันดีคืนดีค่ำๆมืดๆมาแล้วนะคุณผู้ชมแล้วแต่ละอย่างที่เอามาทิ้งเนี่ยโอ้โหเขาบอกว่ามันเหม็นคละคลุ้งไปหมดแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายครั้งแล้วยังไม่มีหน่วยงานไหนมาแก้ไขมาดูแลให้เลยนะคะเป็นเรื่องที่ทีมข่าวได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านแล้วก็ประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาถนนเส้นนี้คือถนนบางม่วงบางคูลัดค่ะเดือดร้อนจริงๆคุณผู้ชมดูภาพไปพร้อมกันนะคะเนี่ยมีคนเอาขยะมาทิ้งข้างทางแล้วทิ้งแบบนี้กองอยู่แบบนี้เป็นปีแล้วไม่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาจัดการดูแลเลยค่ะทีมข่าวลงพื้นที่พบกองขยะเรียกว่าสารพัดชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นชักโครกก็มีเศษวัสดุก่อสร้างรองเท้าของเหลือใช้ต่างๆเป็นกองพะเนินเป็นทางยาวเต็มสองข้างทางระยะทางนี่คือเกือบหนึ่งกิโลเมตรนะคะชาวบ้านที่อยู่แถวๆนี้บอกว่าดึกๆประมาณสักตีหนึ่งตีสองมาแล้ว
ครับ อืม
มีคนแอบเอาขยะมาทิ้งแล้วไม่ใช่แค่ขยะด่างเดียวคุณผู้ชมบางทีเนี่ยเป็นสิ่งปฏิกูลจากการดูดซ่วมมาทิ้งโอ้โหคราวนี้กลิ่นมันก็คละคลุ้งนะคะแล้วเป็นอย่างนี้มาปีกว่าทางหลวงชนบทเคยมาปรับสภาพไปแล้วมีการไถกลบไม่ให้มันอุจาดตาแต่พอทำเสร็จก็มีคนเอามาทิ้งอีกค่ะฟังเสียงชาวบ้านในพื้นที่กันหน่อยค่ะ
อืม
ประมาณตีหนึ่งตีสองนะ
มาเขาเอามาจากไหนครับ
ส่วนมากจะเป็นหน่วยงานในพวก
ขยะ
จัดสรรอะไรพวกนี้
ชาวบ้านทั่วไป
โรงงานมั่งจัดสรรมั่งอะไรพวกนี้
ทิ้งสเปะสปะ แล้วขยะมันมันปลิวไปทั่วเลยอ่ะ
เยอะมาก จากมุมสี่แยกนี้ไปเลี้ยวขวาไปวัดบางม่วง เต็มหมด
ชาวบ้านก็บอกด้วยนะครับว่าไม่เข้าใจว่าหน่วยงานรัฐทำอะไรกันอยู่ไม่ออกมาจากการอย่างจริงจังอยากให้ทางเทศบาลบ้านบางม่วงและทางหลวงชนบทส่งเจ้าหน้าที่มาดูแลจับกุมคนที่แอบมาทิ้งขยะหน่อยเขาบอกเคยแจ้งไปแล้วนะครับคุณผู้ชมแต่ทั้งสองหน่วยงานอ้างว่าไม่มีอำนาจในการจับกุมครับ
ค่ะเอ้า
เพราะฉะนั้นก็จะปล่อยให้เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่หรือไม่
เอ๊ แล้วหน่วยงานไหนที่มีอำนาจล่ะ ในการจับกุมหรือว่าในการดูแลเนี่ยไม่ให้เป็นแบบนี้อ่ะ
นี่คือความเดือดร้อนของประชาชนของชาวบ้านเพราะฉะนั้นก็ต้องวานแล้วฮะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลตรวจสอบกันนิดนึงนะครับคุณผู้ชม
อืม ค่ะ